จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ถูกประหารชีวิตแต่สมบัติของเขายังคงอยู่และถูกเรียกว่าวันพีชซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดทั้งหลายตัดสินใจที่เสี่ยงชีวิตไปที่แกรนด์ไลน์สุสานทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกการเดินทางของชายหนุ่มที่มีชื่อว่าลูฟี่จึงเริ่มขึ้นเขาจะต้องออกเรือไปยังทะเลกว้างใหญ่ไพศาลและมีความตั้งใจว่าจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่าง One Piece กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่เมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนในโลกที่เต็มไปด้วยหมู่เกาะนับร้อยท่ามกลางผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในทะเลยุคที่เต็มไปด้วยโจรสลัดและในตอนนี้ชายที่ถูกขนานนามว่าราชาแห่งโจรสลัดนั้นก็ถูกจับได้และถูกลงโทษโดยการประหารชีวิตต่อหน้าผู้คนตอนนี้ครับผู้คนนับพันต่างเข้ามาดูกองทัพเรือประหารชีวิตโกโรเจอร์ชายที่เป็นตำนานราชาโจรสลัดก่อนที่พลเรือโทกราฟจะประกาศประหารชีวิตโกโรเจอร์จู่ๆครับก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาว่าราชาโจรสลัดแล้วสมบัติของแกล่ะบอกพวกเราหน่อยว่าแกซ่อนมันเอาไว้ที่ไหนเสียงเรียกร้องจากประชาชนครับก็ทำให้ราชาโจรสลัดนั้นยอมบอกว่าอยากรู้สินะว่าสมบัติอยู่ที่ไหนฉันจะบอกให้ก็ได้ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจหามันให้เจอจงออกสู่ท้องทะเลทุกสิ่งทุกอย่างของฉันเอาไว้ที่นั่นหมดแล้วเมื่อได้ยินแบบนั้นครับผู้คนนับพันก็ต่างมุ่งหน้าออกสู่ทะเลเพื่อที่ตามหาสมบัติของราชาโจรสลัดและเป็นตอนเดียวกันครับที่ราชาโจรสลัดนั้นถูกประหารชีวิตยุคของโจรสลัดก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตัดภาพมาที่ชายหนุ่มหมวกฟางที่สวมเสื้อสีแดงเขามีชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่เขามีความปรารถนาที่ออกตามหาวันพีชและเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ซึ่งการเริ่มต้นในวันแรกก็ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ในตอนนี้ครับเรือของเขาก็เริ่มจมก่อนที่ลูฟี่จะรีบเข้าไปในถังไม้และขังตัวเองเอาไว้ข้างในจากนั้นถังไม้ก็ลอยไปถึงยังสงครามระหว่างเรือเรือของโจรสลัดสีชมพูแห่งน่านน้ำของอิสบูอย่างอาวีดาครับก็จู่โจมเรือระแวกนั้นเธอได้บุกเข้าไปจัดการกับเรือลำนั้นฆ่าฟันและปล้นเสบียงมาได้ ก่อนที่ลูกเรือของเธอจะขนเอาถังไม้ของลูฟี่ขึ้นมาในตอนนี้ครับอาวิดากำลังหาตัวนักล่าโจรสลัดอย่างโรโรโนอาโซโรเธอถามว่ามันอยู่ที่ไหนได้ข่าวมาว่ามันเคยอยู่บนเรือของแกนี่ก่อนที่ลูกเรือจะบอกไปว่าโซโรนั้นเขาติดเรือไปลงยังเกาะซิกซีดแล้วซึ่งอาวิดาก็กังวลครับว่านักล่าโจรสลัดโซโรนั้นจะตามล่าตัวเธอลูกเรือก็บอกว่าเขามีรายชื่อโจรสลัดพร้อมค่าหัวเบอร์ต้นๆแต่ก็ไม่เห็นว่ามีชื่อคนอยู่บนนั้นเลยเมื่ออาวิดาได้ยินแบบนั้นครับก็ทำให้เธอโมโหอย่างมากและทำการฆ่าชายคนนั้นก่อนที่เธอจะเรียกให้เด็กรับใช้อย่างโคบี้มาเก็บซากศพซะ เมื่อถึงกลางคืนในขณะที่โคบี้กำลังทำความสะอาดอาวุธของอาวิด้าอยู่นั้น จู่ๆเขาก็พบเข้ากับลูฟี่ที่พยายามออกมาจากถังไม้ ลูฟี่ได้เข้ามาบอกว่าฉันไม่ได้จะมาฆ่านายสักกะหน่อย ฉันแค่จะมาหาอะไรกินแถวนี้ ฉันหิวไส้จะขาดแล้ว โคบี้ก็บอกว่าเขาไม่มีอาหารหรอก เพราะว่าท่านอาวิด้านั้นไม่ให้กิน ถ้าหากเธอนั้นยังกินไม่เสร็จ ลูฟี่ก็ถามว่าอาวิด้าไหนล่ะ โคบี้จึงตอบไปว่ากัปตันอาวิด้าเธอเป็นโจรสลัดลูฟี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตื่นเต้นครับ พร้อมกับบอกว่าฉันก็เป็นโจรสลัดนะ โคบี้ก็สงสัยครับ เพราะว่าชายคนนี้ไม่เหมือนโจรสลัดเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าโจรสลัดนั้นจะต้องเป็นคนชั่วฆ่าชิงปล้น ลูฟี่ก็บอกว่าโจรสลัดที่ฉันรู้จักไม่ใช่แบบนั้นนะ ย้อนกลับไปในตอนที่ลูฟี่ยังเป็นเด็กครับ ในวันที่เรือของกัปตันแชงค์ได้กลับมา ลูฟี่ก็ออกไปรับ และพร้อมกับขอเข้าแก๊งโจรสลัด แต่ทว่าก็ไม่มีใครยอมรับในตัวเขา แชงก็บอกว่าลูฟี่ตอนนี้นายยังไม่พร้อม เมื่อได้ยินแบบนั้นครับ ลูฟี่ก็หยิบมีดออกมา ก่อนที่จะแทงไปที่ใบหน้าของตนเอง เพื่อสร้างรอยแผลเป็นบนใบหน้า ลูฟี่ที่ตอนนี้ครับ เขาบอกว่าเป็นโจรสลัดเนี่ยมันอิสระจะตาย จะทำอะไรที่ไหนก็ได้ แต่ทว่าโคบี้ก็แย้งขึ้นมาว่าผิดกับเรือลำนี้ ทุกอย่างจะต้องเป็นกฎ ผมรับใช้กัปตันมานาน เลือกอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ ลูฟี่ก็บอกให้โคบี้หนีไปจากที่นี่ซะสิ ก่อนที่ลูฟี่จะบอกความปรารถนาของเขา นั่นก็คือการออกตามหาวันพีซ สมบัติที่เหล่าโจรสลัดนั้นออกตามหา และเขากำลังจะมุ่งหน้าไปยังแกนไลน์สุสานของโจรสลัด โคบี้ก็บอกว่าถ้าจะออกไปจากเรือลำนี้จะต้องเป็นตอนนี้แหละ ในตอนที่ทุกคนหลับ เขาพยายามพาลูฟี่หนี แต่ทว่าชายหมวกฟางครับ ก็ทำให้ทุกคนได้ตื่นขึ้น เมื่ออาวิดาเห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาถามโคบี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นใครกัน ลูฟี่จึงแนะนำตัว ก่อนที่ให้อาวิดาได้จำเอาไว้ ว่าในอนาคตเขาจะกลายเป็นราชาโจรสลัด เมื่อได้ยินแบบนั้นครับ ก็ทำให้คนทั้งเรือหัวเราะออกมา ก่อนที่อาวิดาจะฟาดอาวุธของเธอไปที่โคบี้ครับ ลูฟี่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปช่วยเอาไว้ การต่อสู้นั้นได้เริ่มขึ้น แต่ถ้าว่าด้วยพลังยางยืดก็ทำให้ลูฟี่นั้นยิงไม่เข้า ถึงจะโจมตีอย่างไรครับ ก็ทำอะไรลูฟี่ไม่ได้ และนั่นก็ทำให้อาวิดาโมโหอย่างมาก ลูฟี่จึงใช้พลังหมัดยางยืดครับ ฟาดอาวิดาจนตกน้ำไป ก่อนที่เขาจะพาโคบี้หนีออกมาจากเรือลำนั้นด้วย ตัดภาพมาที่โรโรโนอาโซโร นักล่าโจรสลัดครับ ในตอนนี้เขาได้รับเชิญให้เข้ากลุ่มบาล็อกเวิร์ด โดยหมายเลขเจ็ดครับได้เข้ามาเชิญ แต่ทว่าโซโรก็ปฏิเสธ เพราะว่าเขามีงานที่จะต้องทำอยู่แล้ว มิสเตอร์เซเว่นจึงบอกว่าถ้าปฏิเสธการเข้าร่วมกลุ่ม ก็หมายความว่าปฏิเสธการมีชีวิตอยู่ด้วย จากนั้นครับการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น และด้วยทักษะการต่อสู้ของโซโรนั้น ก็ทำให้เขานั้นวาดเพลงดาบ ก่อนที่สามารถสังหารมิสเตอร์เซเว่นไปได้ ตัดภาพมาที่ลูฟี่กับโคบี้ทั้งสองครับร่องเรือออกมาเพื่อที่มุ่งหน้าไปที่แกนไลน์โคบี้จึงถามว่าคุณทำแบบนั้นได้ยังไงลูฟี่จึงเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่เขานั้นเป็นเด็กเขาได้แอบเข้าไปกินผลไม้ปีศาจครับผลกามุกามุที่สามารถทำให้ร่างกายเป็นยางได้ตัดภาพมาที่แชงค์ที่ถูกเข้ามาหาเรื่องแต่ทว่าเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเมื่อลูฟี่เห็นแบบนั้นครับก็ไม่พอใจอย่างมากที่แชงค์ไม่ยอมต่อสู้แชงค์จึงบอกว่าการใช้กำลังไม่สามารถแก้ได้ทุกปัญหาลูกผู้ชายจะต้องแกร่งและจะต้องเป็นคนดีด้วยและนี่ครับก็คือคำสอนจากแชงค์ในขณะที่ลูฟี่กำลังจะออกไปจากที่นั่นแชงค์ก็พบว่าตอนนี้เด็กชายที่อยู่ตรงหน้านั้นกลายเป็นมนุษย์ยางยืดไปแล้วลูฟี่ที่ตอนนี้ครับเขาได้แสดงพลังของเขาโคบี้จึงถามว่าจะไปที่แกนไลน์เนี่ยมีแผนที่หรือว่ามีเข็มทิศหรือเปล่าซึ่งลูฟี่ครับก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยสักอย่างโคบี้จึงเล่าให้ฟังครับว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยอยากจะเป็นทหารเรือแต่ทว่าตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจลูฟี่ก็บอกให้ลองสักครั้งสิมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่เราแค่พายเรือไปที่ฐานทัพเรือที่ใกล้ที่สุดจากนั้นนายก็ไปสมัครทหารเรือส่วนฉันจะไปเอาแผนที่แกนไลน์ ตัดภาพมาที่หญิงสาวผมสีส้มครับเธอมีชื่อว่านามิก่อนที่เธอจะขอความช่วยเหลือจากโจรสลัดสองคนให้เข้ามาช่วยเหลือเธอและในขณะนั้นเธอพยายามปิดบังกล่องสมบัติเอาไว้แต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้วชายโจรสลัดนั้นรู้หมดแล้วพวกมันได้เข้าไปเปิดกล่องสมบัติของเธอออกมาแต่ทว่าข้างในนั้นมันกลับว่างเปล่าและในตอนนี้ตัวของนามิเองนั้นก็อยู่บนเรือของโจรสลัดแล้วและนี่ครับก็คือแผนการของเธอที่จะแย่งชิงเรือที่ใหญ่กว่าไปได้แผนการต่อไปของเธอนั้นก็คือการเดินทางไปที่ฐานทัพเรือเซลทาวเพื่อที่ไปตามหาแผนที่ที่ไปแกนไลน์ ในตอนนี้ครับลูฟี่กับโคบี้ก็เดินทางมาถึงยังเซลทาวแล้วก่อนที่ทั้งสองจะเข้าไปหาอะไรกินเพื่อที่เริ่มแผนการในการลักลอบเข้าไปในฐานทัพเรือที่บาร์เหล้าครับที่นั่นโซโรได้เดินทางมาพร้อมกับหัวของมิสเตอร์เซเว่นส่วนทางด้านของนามิเธอก็เข้ามาที่ร้านเหล้าแห่งนี้เพื่อที่หาเหยื่อครับในการหลอกล่อเอาชุดเครื่องแบบทหารเรือและในตอนนั้นเด็กหญิงลิกะก็เอาข้าวปั้นมาให้กับโซโรก่อนที่เธอนั้นจะชนเข้ากับลูกชายของผู้พันมอร์แกนอย่างเฮลเมฟโปเขาจึงต่อว่าให้กับลิกะถึงแม้กระทั่งลิกะจะขอโทษไปแล้วชายขี้โมโหก็ต่อว่าให้กับเธอโซโรที่เห็นแบบนั้นครับจึงเข้าไปปกป้องเด็กหญิงเอาไว้และบอกให้ลูกชายของผู้พันนั้นขอโทษเด็กหญิงซะแต่ถ้าว่าเฮลเมโปก็ไม่ยอมครับเขาได้ชักดาบออกมาและจ่อไปที่โซโรโซโรที่ไม่มีทางเลือกครับเขาจึงเข้าไปต่อสู้กับทหารเรือและเล่นงานเฮลเมโปโดยที่เขานั้นไม่ต้องชักดาบออกมาเลย ทางด้านของนามิเธอได้ใช้โอกาสนั้นครับปล้นชุดเครื่องแบบทหารเรือ หลังจากนั้นครับโซโลก็เอาหัวของมิสเตอร์เซเว่นมาขึ้นเงินโซโลจึงขอเงินค่าหัวและเขาจะรีบออกไปจากที่นี่ทันทีมอร์แกนจึงบอกว่านายน่ะจะได้เงินแน่แต่โทษฐานที่ทำร้ายลูกน้องของฉันนายจะต้องถูกจับตรึงเอาไว้ที่ลานเป็นเวลาเจ็ดวันอดข้าวอดน้ำแต่การที่โซโลจัดการกับทหารเรือและลูกชายของมอร์แกนชายมือขวานครับก็เสนอให้โซโลนั้นมาร่วมทำงานให้กับกองทัพเรือจะดีกว่าฝีมือเก่งขนาดนี้น่าจะเป็นทหารเรือที่เก่งมากๆแน่แต่ทว่าโซโลก็ปฏิเสธมอร์แกนจึงบอกว่างั้นก็ให้เลือกเอาระหว่างโดนจับตรึงที่ลานเจ็ดวันกับให้ฉันแจ้งทุกหน่วยว่าอย่าให้โซโลขึ้นเงินจะเอาอะไรกันล่ะโซโลครับจึงเลือกที่โดนจับมัดเอาไว้เจ็ดวันถือว่าเป็นวันพักผ่อนของเขา ทางด้านของลูฟี่กับโคบี้โคบี้ที่เข้าใจผิดมาตลอดว่าทหารเรือนั้นจะต้องเป็นคนดีเสมอไปแต่ในตอนที่เขาเห็นในร้านเหล้าในวันนี้ทุกฝ่ายนั้นจะต้องมีทั้งคนดีทั้งคนชั่วปะปนกันไปลูฟี่ก็บอกว่าเขาจะลักลอบเข้าไปและให้โคบี้ช่วยเตรียมเรือเอาไว้ ตัดภาพไปที่โซโรในตอนนี้ครับเขาถูกมัดเอาไว้ก่อนที่เฮลเมโปจะเข้ามาเยาะเย้ยเขาพร้อมกับเอาดาบของโซโรนั้นออกมาเล่นหลังจากนั้นครับลูฟี่ก็ได้แอบเข้ามาทางท่อระบายน้ำและเขาก็ได้พบเข้ากับโซโรลูฟี่ก่อนที่เขาจะแนะนำตัวกับชายนักดาบลูฟี่ที่เห็นโซโลสู้ในร้านเหล้าเขาจึงสนใจและชักชวนให้ชายนักดาบครับมาเป็นพวกเดียวกับเขาแต่ทว่าโซโรก็ปฏิเสธเพราะว่าเขาก็คือนักล่าโจรสลัดลูฟี่จึงช่วยแก้มัดให้กับโซโรเพื่อให้เพื่อนใหม่ครับไปใช้ชีวิตที่อยากจะทำส่วนทางด้านของนามิเธอได้ปลอมตัวเข้ามาในหอสมุดเพื่อที่ตามหาแผนที่แกนไลน์ก่อนที่เธอจะถูกจับได้นามิจึงบอกว่าผู้พันมอร์แกนสั่งให้เธอมาเอาแผนที่แกนไลน์ที่นี่แต่ถ้าว่าทหารเรือก็ไม่เชื่อครับเพราะว่าแผนที่แกนไลน์นั้นถูกเก็บเอาไว้อย่างดีในตู้เซฟที่ห้องของผู้พันมอร์แกน ก่อนที่ชายที่ถูกนามิขโมยชุดไปจะจำได้ครับและนั่นก็ทำให้นามิไม่มีทางเลือกเธอจึงต่อสู้กับทหารเรือทั้งสองครับก่อนที่ลูฟี่จะร่วงลงมาและเขาก็รู้ทุกอย่างที่สาวผมส้มนั้นคุยกับทหารเรือ เมื่อทั้งสองครับมีเป้าหมายเดียวกันลูฟี่กับนามิจึงออกตามหาห้องทำงานของมอร์แกนมือขวานก่อนที่พวกเขาจะพบเข้ากับมอร์แกนมือขวานพอดีและในขณะเดียวกันครับโซโรก็ได้เข้าไปเอาดาบของเขาคืน ตัดภาพมาที่นามิกับลูฟี่ที่พบเข้ากับมอร์แกนมือขวานนามิได้บอกว่าเธอกำลังคุมนักโทษไปที่ห้องขังและเธอเพิ่งจะย้ายเข้ามาทำงานเป็นวันแรกทำให้หัวหน้านั้นไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมอร์แกนจึงเชื่อที่นามิบอกก่อนที่จะจากไป นามินั้นเป็นหัวขโมยและเธอก็สามารถขโมยกุญแจมาจากมอร์แกนได้ซึ่งลูฟี่ที่เห็นแบบนั้นครับก็ชวนให้นามิเข้าร่วมกลุ่มกับเขา เมื่อเข้าไปในห้องของมอร์แกนได้แล้ว ทั้งสองจึงเริ่มค้นห้องก่อนที่ลูฟี่จะพบเข้ากับกลไกที่ซ่อนตู้เซฟเอาไว้ ทั้งสองครับพยายามเปิดมันออกมา และในตอนนั้นมอร์แกนก็รู้ทันครับว่าทั้งสองคนก่อนหน้านี้ก็คือโจร เขาจึงตามทั้งสองไปถึงที่ห้อง นามิกับลูฟี่ที่ตอนนี้ครับไม่มีเวลาแล้ว ลูฟี่จึงตัดสินใจขโมยไปทั้งตู้เซฟครับ ก่อนที่ทั้งสองจะกระเด็นออกมาจากตึกครับ การไล่ล่าก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ทหารเรือก็ได้เข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้ นามิกับลูฟี่ครับจะต้องปะทะกับทหารเรือ ส่วนทางด้านของโซโรที่กำลังจะหนีออกมาจากฐานทัพ เบื้องหน้าของเขานั้นก็คือทางออก แต่ทว่าเมื่อเห็นว่าชายหมวกฟางที่เคยช่วยเขาเอาไว้กำลังลำบาก โซโรครับจึงกลับไปช่วยลูฟี่ ตอนนี้ครับทั้งสองจะต้องประจันหน้ากับมอร์แกนมือขวาน การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง รวมพลังมิตรภาพและช่วยกันต่อสู้กับมอร์แกน ส่วนนามินั้นจะต้องปกป้องตู้เซฟเอาไว้ จนสุดท้ายครับชายนักดาบก็ใช้ผ้าคาดหัว ก่อนที่ดาบที่สามครับจะถูกนำมาใช้ โซโรนั้นได้เข้าไปต่อสู้กับมอร์แกน และลูฟี่ครับก็ใช้แส้ยางยืดจัดการกับมอร์แกนไปได้ เมื่อจัดการกับทหารเรือไปได้ ทั้งสามครับจะต้องรีบหนีออกมาจากที่นั่น พร้อมกับตู้เซฟ ฮิลเมโปที่ตามมาครับก็ได้จ่อปืนไปที่ทั้งสามก่อนที่โคบี้จะได้เข้ามาช่วยทั้งสามเอาไว้ เขาต่อยไปที่ลูกชายของผู้พัน ลูฟี่จึงบอกว่าเราจะต้องไปกันแล้ว แต่ทว่าโคบี้ก็ไม่ยอมไปครับ เขาจะอยู่ที่นี่เพื่อที่เป็นทหารเรือตามความฝันให้ได้ ลูฟี่จึงบอกลาเพื่อนของเขาก่อนที่ทั้งสองครับจะกลายเป็นศัตรูกัน และการเดินทางของทั้งสามก็ได้เริ่มขึ้น ทางด้านของนายพลกราฟเขาได้รับแจ้งว่าโจรสลัดหมวกฟางได้บุกเข้าไปขโมยแผนที่แกนไลน์ไป ทำให้นายพลกราฟสั่งการให้ออกตามล่าโจรสลัดหมวกฟาง ส่วนทางด้านของบักกี้เมื่อได้ข่าวครับว่าแผนที่แกนไลน์ได้ถูกขโมยไปแล้ว เขาจึงสั่งการให้ลูกน้องครับออกตามหาแผนที่มาให้กับเขา และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ